สาศิลาแลพุทโธธัมโมสังโฆ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาเข้าสู่พิธีรับองค์ของวัดเจดีย์หอยนะครับ
องค์สิทธิคุณจะครอบแผ่นดินแต่ขาคุณจะครอบสมุทรสายสินคุณจะครอบพระอินทร์พระพรหม
วันนี้ เรามีอาจารย์ต้น มาร่วมพิธีกรรมด้วยครับผม
คุณจะครอบพระดวงพระกาคุณจะครอบจากทุโลกบาลทั้งสี่คุณจะครอบตัวโยมขอบุญบารมีจากเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่อุมาเทวีขอบารมีจากพระพิฆเนศขอบุญบารมีจากพญานาคราชปู่ศรีสุโธคำชะโนดจังหวัดอุดรพระยาศรีปทุมมา
อาจารย์ต้นครับ พูดเสียงดังหน่อยครับครับในพิธีรับองค์ของวัดเจดีย์หอยนี้มีความน่าเชื่อถือมีความน่าศรัทธายังไงครับ
คำชะโนดจังหวัดอุดรเปิดองค์เปิดตาปัจจัยประกาศประกาศ
อันนี้นะอันนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนกันนะครับ
อาภิวาทนาสิริสมิจัง
ครับ
ในเมื่อผมเชื่อเรื่องพลังงานเนาะศาสตร์ของพลังงาน
พุทธาปจายิโน จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
การที่เราได้สวดมนต์นะครับเอาพลังงานบวกเข้าไป มันก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าทางพุทธอาจจะมีการเรียกว่าปิติเนาะ
สวัสดิ์
ครับ
มันก็อาจจะมีการแสดงท่าทางอะไรในลักษณะของทางพุทธเรียกว่าปิติผม
ครับ
ในส่วนตัวผมเนี่ยผมในเมื่อผมเชื่อในเรื่องศาสตร์ของจิตวิญญาณผมเชื่อครับในเรื่องนี้
เชื่อในนี้
ใช่ครับผมเชื่อครับ
อันนี้ทางหลวงพ่อทองกลึงก็ไม่ได้ทำเกินเลยในนั้นทำให้คนสบายใจ
ใช่ครับทำให้คนสบายใจเพื่อว่าบางในยุคนี้เนาะคนมีความทุกข์นะครับ
ครับ
ก็อยากอย่างน้อยก็เพิ่มกำลังใจแรงใจให้ เรียกว่าพ่อแม่พี่น้องได้ต่อสู้ชีวิตไปครับ
ครับผม
แค่ทำหน้าที่
ไม่เชื่อไม่ต้องมาดูเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
พุทโธจักรเลโตเต
ขอบคุณครับอาจารย์ต้น
ครับยินดีครับ
วิโตทิพยคงวิโสธาทีวิกาวิเตพุทธัสสเมโนกวิโตอิตาจิลาแลพุทโธธรรมโมสังโฆ องค์สิทธิกูจะครอบแผ่นดินแต่ฟ้ากูจะครอบสมุทรสายสิน กูจะครอบพระอินทร์พระพรหมกูจะครอบพระยมประกาศกูจะครอบจากทุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวโยมประตูประตาปัจจัยประกาประตาขอบุญบารมีจากปู่ฤาษีเดินดงขอบุญบารมีจากปู่ฤาษีลอดบาดง ขอบุญบารมี จากเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่มาตาเจ้าแม่วาเจวีเปิดหูเปิดตาปัจจัยประกาประตาเทียมเทียมนาเทียมเทียมตัว
การจัดพิธีของวัดเจดีย์หอยนะครับ จะจัดขึ้นประมาณเดือนละครั้งนะครับเป็นเชื่อความเชื่อส่วนบุคคล
เทียมนำองค์มาเทียมล้างมาเทียมตัวมาเทียมองค์เปิดหูเปิดตาปัจจัยประกาประตาอาภิวาทนาสิริสมิจังวุฒาปจาวีโน
ที่สืบทอดกันมานะครับ
จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง พุทโธ ลืมตาโลก เอามือลง หายใจยาวๆหายใจยาวๆหายใจลึกๆปีนี้อายุเท่าไหร่ อาการที่เป็นปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่ปวดตัวมึนงงเหม่อลอยเป็นอาการขององค์เทพฉะนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็อ่านอาการของวัดว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่แก้ไขไม่ยากฉะนั้นขอลงมติว่าในตัวมีเทพมีองค์สมควรจุดธูป16 ดอก36 ดอก116 ดอกแล้วสมควรจะทำยังไงเดี๋ยวอ่านอาการของวัดจะห้ามพูด3ข้อ 1ไม่เชื่อไม่เอาไม่รับก็จะทำให้ตัวเราเจ็บปวดและสิ่งสำคัญที่สุดคนรอบข้างก็จะพูดว่างมงายงมงายมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นมา หมายความมีมา100 ปีพันปีแล้วปู่ย่าตายายเขาก็มีแต่อาจจะทำอะไรไม่ถูกต้องและหลายเรื่องขอชี้แจง ห้าม3ข้อ ข้อที่1ห้ามทำขันเอง นะ ห้ามทำไปสีให้ตัวเรามันทำไม่ได้ นะที่ทำไม่ได้เพราะตัวเราจะหมายความเราจะทำให้ตัวเราได้ไงข้อที่2พ่อเป็นคนทรงแม่เป็นคนทรงพี่เป็นคนทรงญาติที่บ้านห้าเป็นคนทรงรับด้วยกันรับไม่ลงเพราะกินข้าวหม้อเดียวกันฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นต้นไปขอพูดสักคำนะขอให้รับปัญหาจบเพราะว่าปัญหาที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า เหมือนคนดื้อนะฮะดื้อเราก็เทพก็ลงโทษอ่ะเชื่อตาคนไหนแล้ว ตั้งสติเยอะๆไปหน้าพระนะลูก พนมมือหลับตาภาวนาว่าพุทโธในใจ พุทโธชาจะเนโตพุทโธชาจะเนโตเทวินโตทิจักขุวิโสธานีอิกวิธิพุทธสังเมโลกวิทุหิงกาจิลานาพุทโธธัมโมสังโฆ องค์สิทธิกูจะครอบแผ่นดินแผ่นฟ้ากูจะครอบสมุทรสายสินกูจะครอบพระยุนทพรหมกูจะครอบพระโยมการกูจะครอบสัตว์ทุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวโยมโยมเป็นลูกปู่เจ้าสมิงการโยมของโยมเรียนขุนมนจามนพยามนให้อยู่ใกล้ตัวโยมจากน้าสัพพังมาล้างนางเขาเองประโถประตาประใจประกาประปากเหยียบเต็มขาเหยียบเต็มตัวเหยียบเต็มองค์มาเต็มล้างมาเต็มตัวมาจะบอกประโถประตาประใจประกาประปากอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง พุทโธ ลืมตาคุณโยมเอามือลงปีนี้อายุเท่าไหร่58 ปีเคยรับขันที่ไหนไหม ตัวของคุณโยมอาจจะไม่สบายใจหลายๆเรื่องสมควรจะอาบน้ำมนต์บังสกุลเป็นกายในตัวไม่มีเทพไม่มีองค์นะโยมนะโชคดีสวัสดีโชคดีลูก ลูกหาน้ำกินกันลูก คนต่อไปลูก หลับตาลูก พระลงมือหลับตาภาวนาว่าพุทโธในใจ พุทโธจาทะเลโตเทวินโททิพจักขุวิโสทายิพิกวิเตพุทธสัมเมโลกวิโจหินตาจิลานังพุทโธธโมสังโฆ อวสิทธิปูจักรแผ่นดินตาฝาปูจักรชาบุตรสายสิงปูจักรพระอินทร์พระพรหมปูจักรพระโยมพระการปูจักรตัวใหญ่ขอบุญบารมีจากปู่ฤาษีเดินยงลือ ขอบุญบารมีจากท้าวเวสสุวรรณเวสสัพพุทธะขอบุญบารมีจากอนุมานอนุมนากิจกังมังอาขอบุญบารมีจากเจ้าแม่กาหลีเจ้าแม่กาหลีเจ้าแม่มาตาเจ้าแม่อุมาเทวีขอบารมีจากพระพิฆเนศขอบุญบารมีจากพญานาคราชปู่ศรีสุโธคำชะโนดจังหวัดอุดรพระย่าศรีปทุมมาคำชะโนดจังหวัดอุดรเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดตาเยี่ยมเต็มหลาเยี่ยมเต็มตัวเยี่ยมเต็มองค์มาเต็มล้างมาเต็มตัว มาเต็มองค์เปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากอภิวาทนาสีลิสะนิยังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง พุทโธ ลืมตาโลก เอามือลง ชีวิตประจำวัน ปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่ปวดตัวมึนงงเหม่อลอย ฉะนั้นวิธีแก้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง36 ดอกกลางแจ้ง116 ดอกกลางแจ้งเทพทุกองค์อยู่ในตัวฉันชั้นทีวีรับไปคุ้มครองรับไปบูชาที่ฉันทำอะไรผิดพลาดหรือการกระทำสิ่งหนึ่งประการใดขออภัยด้วยปัญหาจบตรงนี้แล้วเปลี่ยนทรงผมเชื่อใหม่อย่างแสกกลางแสกซ้ายนะลูก เข้าใจไหม ที่ไหนก็ได้ตามอัธยาศัยอาจจะสั่งนักบางสกุลเป็นการคือหาไม่เทศไม่องค์นะฉะนั้นก็ขอฟังสักนิดหนึ่ง คนรอบข้างจะพูดทุกวัน งมงาย แล้วเราก็จะมึนไปด้วยนะฟังไอ้สิ่งที่ว่างมงายกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องคิดเองอายุ30กว่าต้องคิดเองว่าการที่งมงายมันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เป็นไปได้จะงมงายอีกหรือฉะนั้นก็ไม่ได้บอกให้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่55 ปีนี้คงเข้าใจทั้งหมดไม่เคยพลาดฉะนั้นขอฝากไว้ว่าวันนี้ทุกอย่างจบวันนี้เลยติดตามดูนะอ่ะไปพาไปที่หน้าพระจุดธูปเลยลูก ประนมมือหลับตา อย่าฝืนนะอย่าฝืนอย่าเก่ง พุทโธสมัตเนโตเทวินโททุกจักขุวิโสธายิวิกาวิติพุทธสังนี้โลกวิโทยิกาจิลาลาพุทโธธัมโมสังโฆ อภสติกุจะครอบแผ่นดินประฟ้ากุจะครอบพระบุญสายชินกูจะครอบพระอินทร์พระพรหมกูจะครอบพระยมพระกาลกูจะครอบจากทุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวโยมโยมเป็นลูกผู้เจ้าสมิงไพร ครูของโยมเรียนขุนมนจามนพญามนให้อยู่ใกล้ตนโยมจากนั้นสักพังมาดานาเขาเองเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากเยี่ยมเยี่ยมยาเยี่ยมเยี่ยมตัวเยี่ยมเยี่ยมองค์มาเยี่ยมล้างมาเยี่ยมตัวมาเยี่ยมองค์อาภิวาทนาเสเนสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขังพระลังพุทโธ ลืมตาแล้ว เอามือลง ตอนนี้ ปวดตลอด ปวดหัวกินยาธาตุปวดท้องกินยาพาราเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ไปแก้ภูเก็ต เพราะเวลาคันที่หัวเนี่ยไม่ได้เกาที่หัวเกาที่ขา ตอนนี้เข้าเบญจเพสก็ทำให้ตัวของเรานั้นหงุดหงิดตลอดเลยฉะนั้นขอฝากนิดหนึ่ง ชีวิตเกิดมามันฝืนดวงไม่ได้แต่อยากแค่จะให้กลับไปบ้านเนี่ยไปคิดใหม่ อย่าแบกเอาไว้ทุกเรื่อง อย่าแบกไว้มากมันหนัก วางจะบ้างปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีให้กุ้มนะฉะนั้นเดี๋ยวหมดลมก็หมดเรื่องอย่าบ่นทุกวันอย่าเครียดทุ วันผู้ชายเป็นพ่อคนทั้งประเทศ ผู้หญิงเป็นแม่คนทั้งประเทศถ้าผู้ชายไปด่าผู้หญิงมันจะเสียหายเพราะด่าแม่เราเราเป็นผู้หญิงจะด่าผู้ชายก็จะทำให้เสียหายเพราะด่าพ่อเราฉะนั้นเกิดมาเป็นคนไม่น่าจะต้องด่ากันนะฉะนั้นวางเสียบ้างแล้วอะไรมันจะดีกว่านี้ถ้าเครียดมากแล้วจะทำให้ระบบของร่างกายของเราเนี่ยจะทำให้สับสนฉะนั้นอาบน้ำมนต์บ่อยๆ3 ครั้งบางสกุลเป็นการอาบที่ไหนก็ได้ตามอัธยาศัยในตัวไม่มีเทพไม่มีองค์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตคือเครียดตลอด ขอโชคดี คนต่อไป ลูก คิดถึงบ้าน พนมมือหลับตาภาวนาว่าพุทโธในใจ พุทโธจาจะเรโตเตวินโททิพจักขุวิโสธายิวิกาวิธิพุทธสมิโลกวิทูอินทาจิลาแลพุทโธธโมสังโฆองค์ประสิทธิกูจะเข้าพระอินทาถากูจะเข้าสมุทรสายสิงกูจะเข้าพระอินทพรหมกูจะเข้าพระโยมการกูจะเข้าจากทุโลกบาลทั้งสี่กูจะเข้าตัวโยมขอบุญบารมีจากปู่ฤาษีเดินดงลือลือลือขอบุญบารมีจากท้าวเวสสุวรรณเวสสัมพุทธะขอบุญบารมีจากเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่มาตาเจ้าแม่อุมาเทวีขอบารมีจากพระพิฆเนศเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากเยี่ยมเต็มมาเยี่ยมเต็มตัวเยี่ยมเต็มองค์มาเต็มแล้วมาเต็มตัวมาเต็มองค์อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขังพลังพุทโธ ลืมตาลงเอามือลงนั่งเฉยๆนะ ขอประกาศถึงคณะกรรมการขอให้เอาน้ำเคลื่อนที่ไปหาโยมต่างจังหวัดด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดบริการด้วยหรือเอาน้ำที่นกลูกอุบลเอาสัก 4-5 คนใส่ถาด แต่งตัวดีๆดูหน้าตาดีๆบริการด้วยออกต่างจังหวัดรอบๆหน่อยอยู่ต่างจังหวัด หมายความอาจจะเข้ามาลำบาก หมายความบริการน้ำด้วยเป็นน้ำถ้วยหรือน้ำของลูกอุบลใส่กับถาด 3-4 คนขอให้ที่กุ๊กวงการด้วย เดินทั่วๆไป ที่อยู่ต่างจังหวัดอีกหลายคนบริการด้วยขอขอบคุณ ตอนนี้ 24 ก็เป็นยาเพศ 25 เป็นยาเพศเต็ม 26 ฉะนั้นชีวิตเกิดมาจะทำยังไงงอแต่ไม่หัก งอ แต่ไม่หัก ถ้างอแล้วหักมันทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยงอยังไงก็ให้มันงอแต่ต้องไม่หักฉะนั้นขอให้พูดเพราะๆเป็นไหม พี่ขาทานข้าวหรือยังครับ เฮียขาทานข้าวหรือยังครับ แต่งงาน2 ปีมีลูก1 คนเฮียขาแดกข้าวหรือยังวะ แล้วมันทำให้เจ็บปวดที่สุดนะคะฉะนั้นขอให้ใจเย็นพูดเพราะๆแล้วอย่าอารมณ์ร้อนถ้าอารมณ์ร้อนก็เอากระติกน้ำแข็งมาผูกเอวไว้มันจะได้เย็นตลอดเวลาฉะนั้นไม่มีใครที่จะทำอะไรถูกใจเราเพราะนิ้วมือไม่เท่ากันจิตใจของคนก็ไม่เหมือนกัน
นี่นะครับ ระหว่างที่ ประกอบพิธีนะครับ
ถ้าเราจะอยู่กันได้ในโลกนี้ต้องอภัย
หลวงพ่อจะใส่คำสอนไปด้วยนะครับ ฟังให้เป็นธรรมก็ได้ธรรมนะครับแต่ฟังธรรมให้ดูถูกดูแคลนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ
ทำหน้าที่ 3 ข้อข้อที่ 1 ขอให้เป็นคนที่มีสัจจะ ข้อที่ 2 ขอให้เป็นคนที่
แต่ถ้าไม่ดูก็อย่ามาดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
เป็นคนกตัญญู พ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้อที่3ขอให้เป็นคนที่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วตัวของเราต่อสู้อดทนขยันประหยัด อย่าบ่นตอนเช้าอย่าบ่นตอนเย็นว่างๆบ่นคนเดียวกลางคืนดึกๆแล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงต้องมีสักวัน โอเคไหม ในตัวไม่มีเทพนะ โชคดีไม่มีเทพลูกโชคดี ปีนี้อายุเท่าไหร่ยกลืมตาคุยกันก่อนที่ ชีวิตเกิด35 ปีนี้พบอะไรเยอะไหม วันนี้เอามาด้วยไหมมาฝากหน่อยสิแบ่งกันคนละครึ่ง 50-50 แล้วมันจะได้เบา ทำไมอย่างนั้นแล้วเรามึนไปหมด แล้วก็ต้องระมัดระวัง3 เรื่อง 1ความดันขึ้น 2ความดันลง3ดันทุรัง แล้วจะจบแล้ว เคยมาไหม เคยมา เก่งมากเลย อายุ30เท่าไหร่นะ35แล้วเก่งมากๆเลยรู้จักผู้ชายไหมเนี่ย คุณรู้จักด้วยอายุ35รู้จักผู้ชายด้วยเก่งไหมเนี่ย ผู้ชายคือใคร โอ้ ฉะนั้นคนเราไม่เคยคิดเลยดิ เจอหน้าก็ด่าอย่างเดียวเลย มันเจ็บปวดนะเจ็บปวดต้องด่าหรอกอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็อยู่ อยู่แล้วก็ไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ล่ะอยู่ก็อยู่ไปเลยสิแล้วไปอยู่ๆก็เครียดไปหมดเลยโอเคนะ ครับ บ้านอยู่ไหนลูก ทำไมไม่พูดจาทำไมไม่พูดภาษาสุพรรณให้หน่อยล่ะ อยู่แถวไหนสองพี่น้อง อยู่สองพี่น้องเหรออยู่ไหน อ๋ออยู่ดอนเจดีย์นะ อ่ะ หลับตาภาวนาพุทโธในใจ พุทโธสังสเนโตเทวินโททิพจักขุวิโสธานีวิกาวิธิพุทธสังนีโลกวิโทเข็นขาชิลาดาพุทโธธัมโมสังโฆ องค์เศรษฐีกูจะครอบแผ่นดินแผ่นฟ้ากูจะครอบสมุทรสายสินกูจะครอบพระอินทร์พระพรหมกูจะครอบพระดวงพระกาศกูจะครอบจากทุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวโยมเพื่อถูกเปิดตาเปิดใจเปิดกาเปิดปากขอบุญบารมีจากเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่มาตาเจ้าแม่มาเทวีขอบารมีจากพระพิฆเนศเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกาเปิดปากเหยียบเต็มร่างเหยียบเต็มตัวเหยียบเต็มองค์ของบารมีจากพญานาคราชปู่ศรีสุโธคำชะโนดจังหวัดอุดรแม่ย่าศรีปทุมมาคำชะโนดจังหวัดอุดรเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกาเปิดปากอภิวาทนาสีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังคลายธรรมังคลายสังฆังคลายเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกาเปิดปากเหยียบเต็มร่างเหยียบเต็มตัวเหยียบเต็มองค์มาเต็มร่างมาเต็มตัวมาเต็มองค์เปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกาเปิดปาก อภิวาทนาสีลิสมิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพระลังพุทโธ ลืมตาลูก เอามือลง เคยไปรับขันที่ไหนไหม รับที่ไหน รับมากี่ขันแล้ว
นี่นะครับหลวงพ่อก็จะถามเรื่องขันนะครับ
ขันยังอยู่ไหม
เพื่อความสบายใจนะครับ
ไม่อยู่แล้ว พอสวายกินไปแล้วสองขัน เคยไปชัยนาทไหม
ใครมาที่นี่นะครับมาด้วยความยิ้มแย้มนะครับไม่ได้มาด้วยความทุกข์นะครับ
เดี๋ยวว่าง ไปเยี่ยมหลวงพ่อบ้าง
สำหรับคนที่ทำเอาคลิปผมไปเผยแพร่ต่อในทางเสียหายนะครับ
หลวงพ่ออยู่ที่ เลยบึงสวะไปหน่อยวัดเขาหนองสอด
เจอ
ปลูกสมุนไพรอยู่ตรงนั้นอยู่ทุกวันพุธ
กันที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
ปลูกสมุนไพรเยอะ
ทางวัดเนี่ยได้เปิดโอเพ่นให้ถ่ายนะครับ
วันพุธหลวงพ่อจะไปอยู่วันพุธกับพระอยู่โน่น วัดเขาหนองสอด บ้านเชียงตำบลบ้านเชียง นะฮะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทถามใครรู้จักหมด สวยสวยมากนะ ว่างๆก็แวะมาไม่ไกลดอนเจดีย์ตรงนี้เองเลยบึงสวัสดิ์ไปหน่อยตรงไปเลยถามว่าวัดเขาหนองสอดอยู่ไหนคะเข้าไปประมาณสัก3 กิโล สงบสงบมีนกยูงเยอะมีไก่ป่ามีอะไรขันตลอดขอฝากนิดหนึ่ง ชีวิตเกิดมา จะบอกว่าเชื่อคนอื่นก็เชื่อ บอกว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อใครพูดอะไรทำอะไรทำหมด นะ เป็นคนใจดีมากเลยฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นต้นไปขอให้แคนเซิลไว้ก่อนนะเดี๋ยวคอยดูหลังจากมกรานี้เป็นต้นไปแล้วจะลงมติแต่เวลานี้ขอลงมติก่อนว่าไม่มีเทศ โอเคไหมอยู่เฉยๆก่อนถ้ามีเมื่อไหร่แล้วจะบอกเพราะมันมาตามวาระ ตามวาระนะ ช่วงนี้ขอ3ข้อ ข้อที่1ให้ตั้งสติเยอะๆข้อที่2ให้มีสมาธิมากๆข้อที่3ใช้ปัญญาคิดทบทวน1 2 3ทบทวนนิดหนึ่งนะไม่ใช่ใครเขาพูดอะไรก็เชื่อเขาหมดแล้วจะทำให้เราเหนื่อยในการที่ผ่านมาเหนื่อยแล้วช่วงนี้ก็มีประเภทอาบน้ำมนต์บ่อยๆนะแล้วมีอะไรได้รับใช้ขอให้ติดตามภาคสองจะให้กำลังใจโชคดีสวัสดี ใครเอากบไปหนึ่งตัวก็ปล่อยตรงนี้ โชคดีสวัสดีไม่มีเทพนะลูกโชคดีแล้ววันนี้อยู่ให้จบนะ อยู่ให้จบเพราะว่าความจะดีตรงนี้เองอยู่ให้จบเชิญนะเชิญ ใครดูแลกบหน่อยแล้ว
อาจารย์ต้น
อาจารย์ต้นพูดเลยครับว่า
ใครดูกระแสที่ทำอะไร
ครับวันนี้นะครับวันนี้วันดีครับวันนี้วัน
ก้มทั้งวันทั้งคืนเดียวก็เป็นลมอ่ะ
ครูด้วยวันนี้ผมอาจารย์ต้นตีศูนย์นะครับวันนี้เป็นพิธีเขาเรียกว่า
มองฟ้ามองเดือนมั่ง อย่าก้มมากเดี๋ยวเลือดตรงนี้ขึ้นสมอง
สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ต้นตีศูนย์วันนี้วันดีวันครูวัน
หลับตา พุทโธชาตเนโตเทวินโตเทจคมวิโสธานี
เป็นวัน ครู
อิกาปิติพุทธสัมเมโนกวิโทหินผาศิลาแดงพุทโธธรรมโมสังโฆ อมเศรษฐีกูจะข้าแผ่นดินแผ่นฟ้ากูจะข้าสมุทรสายสินกูจะข้าพระอินทร์พระพรหมกูจะข้าพระยมพระกาลกูจะข้าจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะข้าตัวโยเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากเยี่ยมเยี่ยมแขนเยี่ยมเยี่ยมตัวเยี่ยมเยี่ยมอง
จะให้ธรรมะให้สติธรรม
ใช่ครับใช่
มาเยี่ยมน้ามาเยี่ยมตัวมาเยี่ยมองเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากขอบุญ
ไม่ใช่ว่าเป็นความ
คือเรียกว่าการให้กำลังใจแล้วกันนะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
บารมีจากเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่มาตาเจ้าแม่อุมาเทวีเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดกายเปิดปากอาภิวาทนา
ใช่
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สีลิสนิจัง พุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ไม่เชื่ออย่าหนุนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือ ใครรู้สึกว่าตัวเองไม่สมาธิ
พุท
ไม่ว่าจะอะไรด้วยคือคิดไปเองว่าจะมีองค์ไม่มีเลย
โธ ลืมตาลูกเร็ว
ครับก็ลอง
ให้คนอื่นดูให้ก็ได้
ครับก็ลองมา
โยมน้อง
เขาเรียกว่าลองมาศึกษาดูได้
หลวงพ่อสงสัยสองคนนะ
เรียกว่า
อย่างน้อยก็มาที่ก็ได้มาทำบุญด้วยมาอะไร
มาจากชุมพร
เพื่อความสบายใจนะครับว่า
เบบี้นะของจริงหรือของปลอมไปดูใกล้ๆนี้
ใจบางคนคิดว่าตัวเองมีองค์มี
ไปดูที่อยู่ใกล้ๆนี้
ที่บางคนคิดไปเองบางว่าอะไรนะแต่บางคนมีจริง
สองคนนะคนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มาตรวจสอบให้รู้เรื่องให้รู้ไปเลยนะครับว่า
มานี้
ใช่
สองภาษาเลยสองภาษา
ต่างตัวอย่างไรแต่คนมีองค์นะครับในศีลในธรรมทั้งนั้นนะครับ
ลูกทำไมไม่หายใจกระดุกกระดิกด้วยที่เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนะ หลวงพ่อดูมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่กระดุกกระดิกเลยหายใจบ้างไม่รู้ว่า ตัวไหนปลอมตัวไหนจริงอ่ะโอเคครับที่ลูก มาไกลต้องมาจากชุมพร แม่เขามาอยู่ที่นี่นานแล้ว